คิมฮีอู
ครับ
ถ้าไม่เจอนายเนี่ยฉันคงเลือกเส้นทางสนุกสนุกไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ เพราะฉันเจอเรื่องที่สนุกกว่านั้น การสู้กับนายไง ตอนนี้ฉันทำงานให้โจแทซอปแล้ว ฉันรู้ ว่าคนที่ทำให้พ่อฉันจนมุมก็คือโจแทซอปแต่ว่า ตอนนั้นโจแทซอปเป็นแค่อัยการและเขาก็ทำไปตามหน้าที่
รุ่นพี่
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะช่วยเขี่ยคิมซอกฮุนออกไป โดยไม่ถามอะไรเลยแบบนั้นถึงจะยุติธรรม จริงไหมไอ้น้อง
จะช่วยเขี่ยคิมซอกฮุนออกจากตำแหน่งงั้นเหรอครับ
คดีสุดท้ายของเราในฐานะหุ้นส่วน
แล้วก็จะสู้กับผมงั้นเหรอ
อืม
ครับ ดีครับ มาสู้กันสักตั้ง
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ